ว รางวัลรวมโอ้สวยครับ สามพัน ครับดอกนี้ครับสวยครับ เข้าเฉยเข้าเฉย ตกคูณยี่สิบสองไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมเข้าเฉยครับเมื่อกี้นะฮะโอ้โหสิบมาติดติดครับผมคูณยี่สิบห้าไปเลย ไหลไปยี่สิบแปดแล้วผมก้อนโตนี้ครับผม ก้อนโตนี้ได้ทั้งกำไรและต้นต้นทุนกลับมาแล้วนะเพื่อนๆนะ
คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพหรือเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมมาพบกับช่องพี่บังวินพาปั่นอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้นะผมมีเกมแนะนำจากเพื่อนๆขึ้นมานะครับผม กิเลนวิธีแห่งกิเลนนั่นเองนะผม Way of the Quilen นะครับผมก่อนเข้าเล่นเกมนะผมเหมือนเดิมไม่แนะนำให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีทำตามนะผมหรือลอกเลียนแบบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพี่บังวินด้วยนะครับผม มาครับวันนี้มีทุน หนึ่งพันห้าร้อย คือต้องการจะมาซื้อนะมาดูก่อนว่า bet ไหนที่ซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้บ้างเอ่ย bet สิบ บาทโอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบครับงั้นต้องไปเพิ่ม bet เป็น bet ยี่สิบครับผม อ่ามาครับเราซื้อ bet ยี่สิบกันไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย ครับวัดดวงกันไปเลยครับผม วันนี้ตั้งใจมาซื้อฮะ มาดูครับผมว่าจะ เป็นเช่นใดนะฮะ กี่หมุนครับบวกบวกบวกคูณสปินคูณ ได้เจ็ดหมุนครับคูณสามครับมาเริ่มครับผม หมุนแรกครับ เคมาห้าตัวจัดไปครับคูณสี่เลย เอ กับสิบจัดติดติด คูณเจ็ดแล้วครับพี่น้องฮะ นี่ครับไหลมาสิบแล้วครับผมตอนนี้ไหลมาที่คูณสิบแล้วนะฮะ สี่หมุนครับ วันนี้ได้แค่เจ็ดหมุนนะกิเลนแจกน้อยมากเลยนะครับผม หยกนะครับ หยกหรือเปล่าอันนั้นไม่แน่ใจนะ น่าจะใช่นะคูณสิบสามแล้วครับตอนนี้นะ รางวัลก้อนโตแรกครับผม รางวัลก้อนโตแรกแปดร้อยสองบาทครับผม เราลงทุนซื้อไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆตอนนี้อยู่ที่คูณสิบหกแล้ว รางวัลรวมโอ้สวยครับ สามพัน ครับดอกนี้ครับสวยครับ เข้าเฉยเข้าเฉย ตกคูณยี่สิบสองไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมเข้าเฉยครับเมื่อกี้นะฮะโอ้โหสิบมาติดติดครับผมคูณยี่สิบห้าไปเลย ไหลไปยี่สิบแปดแล้วผมก้อนโตนี้ครับผม ก้อนโตนี้ได้ทั้งกำไรและต้นต้นทุนกลับมาแล้วนะเพื่อนๆนะ Super mega ครับ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ครับ จัดไปครับกิเลนนะผมซื้อรอบนี้คุ้มค่านะครับผมกับการลงทุนไปนะ เดี๋ยวเราจะเอากำไรพวกนี้นะผมไปปั่นกันนะฮะเพื่อนๆ ซื้อแล้วครับผมก็ต้องวัดดวงกันอย่างเงี้ยครับผมจะขาดทุนหรือจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับผมมา super mega อีกหนึ่งรางวัลครับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ ตอนนี้รางวัลรวม หกพันสี่ร้อย แล้วนะเพื่อน รางวัลรวมครับ ทะเรมเทมเทม หกพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทครับรับรางวัลไปเชยชมก่อนมาครับขอลองปั่นหมุน ไปที่ bet เอ่อลองดู อืมเท่าไหร่ครับยี่สิบนี่แหละนะเรามีกำไร หกพันสี่ร้อย นะลองดู bet นี่ครับจะไปเท่าไหร่ได้บ้าง บ้างเอ่ยห้าสิบดีกว่ามา ไม่เอาครับขอเป็น bet ยี่สิบเท่าเดิมดีกว่าสามสิบหมุนครับเออใช้จำนวนหมุนเยอะๆ bet ยี่สิบพอ ลองเปิดโบบ้างครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้ปิดโบเล่นอยู่นะ โอ้โหนี่หยกเงินสวยครับหยกมาอีกครับผมเมื่อกี้ถังเงินนะ อ่าร้อยห้าสิบหกเอ้ยร้อยหกสิบห้าครับ เค ก็มาโอ้ วาย สิบครับสวยงามครับ นี่ไหลเรื่อยๆครับกิเลนมาจัดไปลูก กิเลนนะฮะไอ้ม้ามีหนวดนะครับผม เจ ไอ้กบทองตาแดงมันไม่ค่อยออกนะครับผมแปลกนะ สิบครับไหลไปเรื่อยๆเพื่อน ไหลแบบไม่มีอะไรกั้นไม่ต้องหยุดนะไหลไปเออ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบร้อยก็เอานะชั่วโมงนี้นะ บวกกันมาเรื่อยๆยังไงก็ไม่ขาดทุนแล้วนะเพื่อนๆนะคิดว่านะ เออเราลงทุนไปพันห้าร้อยเราซื้อมาคุ้มครับผม อ่าพี่บังวินซื้อมาคุ้มมากนะโอ้โหวายกับหยกครับสวยครับวายยังซ้ำอยู่ที่เดิม วายยังไม่ไปไหน วายก็ไปจนได้นะฮะ การลงทุนที่คุ้มค่าครับกับการเสี่ยงครับนี่ครับวายกับอักษรครับ เจ คิว โอ้โหน่าได้มากเลยดอกนี้น่าได้เต็มนะได้ได้เต็มตีนนะดอกนี้นะโอ้โหได้น้อยครับได้หลักร้อยเอง หกร้อยสี่สิบเจ็ดครับดอกนี้โอ้โหมีวายติดสามตัวนะเพื่อนๆนะ วายค้างอยู่นะผมแต่ไม่มีอักษรในตัวเด็ดๆตัวเจ๋มลงมาเลยครับ โอ้ เอ เค น่าติดมากเมื่อกี้นะ หลุดเฉย ไปครับหมดแล้วครับขอเปลี่ยนเบ็ดหน่อยครับขอขยับหน่อยยี่สิบไม่ทำงานนะผมขอไปร้อยเลยดีกว่ามาต้นทุนเรามีละ เจ็ดพัน นะ สิบหมุนครับจัดไปครับ bet ร้อยครับลองปิดโบดูบ้างเพื่อนๆเออเมื่อกี้เปิดแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็ลองปิดนะครับ เปิดปิดปิดเปิดอย่างเงี้ยครับผม โอ้โหแต่เปิดโบแม่งโคตรเร็วเลย <laughs> เหลือสามหมุนแล้วเพื่อนๆเออเรือสำเภาครับทองครับเรือสำเภาทองครับเออเอาไว้ bet ร้อยไว้นั่นแหละสวยวายหกตัว วายเจ็ดจัดไปครับอือสิบตามมา อือหือนี่ถังเงินครับถังเงิน เขาเรียกกำไรหยกไหมอันนั้นนะครับผมไม่แน่ใจนะแต่นี่หยกนะสีเขียวนะ เนี่ยเป็นไอ เหรียญสามเหรียญเนี่ยครับเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ โอ้โหเอาแล้วครับผมรางวัลก้อนโตนะ ก้อนโตนี้เท่าไหร่เอ่ย รางวัลแรกก้อนโตครับจัดไปครับ bet ร้อยครับผมก้อนใหญ่ด้วยครับ หกพันสามร้อยห้า บาทครับจัดมาแล้วนะครับผม bet ร้อยด้วย ใช้ bet สูงเลยครับรอบนี้มา bet สูงเลยแตกหมื่นไปแล้วนะครับผมตอนนี้แตกหมื่นไปแล้ว ก็ยังได้อยู่ครับมา ได้มาหมื่นสองครับ bet ร้อยครับผม ไม่เอาดีกว่าลองขยับเป็น เอ่อ bet ร้อยเท่าเดิมดีกว่าครับหมื่นสอง สิบหมุน auto ลองอีกสักไม้ครับมาเอออยากจะออกอยากจะไปอยากจะกลับแต่ขอลองอีกสักไม้นะอีกสักสิบหมุนมา เออปิดโบครับ ทิ้งท้ายทิ้งท้ายครับเออสิบหมุนนะครับ bet ร้อยลงทุนมีหนึ่งพันบาทนะครับลองดู ยังไงต้องบวกหมื่นครับปิดโบอยู่เออมาลองเปิดโบสักห้าห้าหมุนสุดท้ายดีกว่ามามาเดี๋ยวลองเปิดโบสักห้าหมุนสุดท้ายครับปิดสักห้าเปิดสักห้าครับลองดูครับ เออมาครับได้สามร้อยครับเออพอเปิดโบปุ๊บได้สามร้อยนะ ไม่ขาดทุนครับเพื่อนๆถือว่าไม่ขาดทุนรอบนี้นะเสี่ยงโชคด้วยการซื้อนะ โอเคครับผมพอแล้วครับผมได้ หมื่นสองพันสามร้อยสามสิบเก้า บาทครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องพี่บังวินพาปั่นด้วยนะผมไม่แนะนำให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ